เจอตัวแล้ว เขาแอบไปซุกอยู่ในโพรงไม้ ยังฉลาดอยู่เอาตัวรอดได้ หมามันเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาส่ง พรุ่งนี้แม่ไปส่ง พรุ่งนี้แม่เอาพะโล้ไปส่งนะลูกนะ ไปอยู่กับพี่น้อง ไปอยู่กับแม่ของพะโล้ อยู่ในวัดนอนกว้างจะได้ปลอดภัย เอาแค่อาหารไปให้ ไม่ออกมาลูก ไม่ออกมา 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 อยู่หน้าบ้าน มีแต่หมา จะอยู่ได้ยังไงเนี่ย มีแต่หมาเนี่ย มันรอจะกัดเลยแล้วเนี่ย เยอะมาก เนี่ยดูสิ หมาข้างบ้านมันเยอะ หมาอยู่ข้างบ้าน เยอะมาก อยู่ได้ไง อยู่ไม่ได้นะเนี่ย แล้วนี่ก็เป็นล็อตเนี่ย อยู่ในกรงร็อตไวเลอร์ หมาเยอะ อยู่ในนั้นเลยลูก อยู่ในนั้นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาไปส่ง วันนี้วันพระ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาพะโล้ไปส่งนะ เดี๋ยวแม่เอาข้าวเอาอะไรไปให้บ่อยๆ ไปทุกวันนั่นแหละ หมาข้างบ้านเยอะนี่เห็นไหม ดูสิ มันรอจ้องเขมือบ เนี่ย ดูสิ หมาเยอะ ดูสิ อยู่ไม่ได้ ไม่งั้นก็เอาเขามาอยู่ตั้งนานแล้ว สงสารเนี่ยดู เนี่ยพวกนี้ไม่ชอบแมวด้วย เละหมดเลย